อืม อืม อ่า ฉันควรจะคอสเพลย์ไหมนะ ทำสิ ทำสิ เดเดี๋ยวนะ แล้วทำไมนายเป็นผู้หญิงล่ะ เดี๋ยวนายก็จะ เดี๋ยวนายก็จะรู้เองในสองปีนะทำไม เดี๋ยวนายก็จะรู้เองในอีกสองปีนะ ชุดเมดมันน่ารักจริงๆนั่นแหละนะ น่ารักจริงๆเลยนะ ใส่ชุดนี้แล้ว ใส่ชุดนี้แล้วอาจเป็นบ้าเลย แต่แต่แย่ชะมัด ดุ้นของฉันมันแข็งซะแล้วสิ ฉันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย ก่อนกูไปก่อนกูกลัวกูกลัว